สวัสดีครับ เช้านี้บรรยากาศดีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับที่ เกาะจันทร์ครับเกาะจันทร์ เกาะจันทร์เขตชลบุรีครับ วันนี้เหน่งเมืองแกง มาขายที่ครับมาขายที่หน้าถนนนะครับ ขายที่นี่แหละครับติดถนนดำเลยครับ ทาง เกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์ครับนี่เลยฮะ เข้ามาที่ เกาะจันทร์จังหวัด ชลบุรีครับตามป้ายเลยครับที่ของผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่สิบเอ็ดฮะ แกบอกขายครับที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับ ถนนเข้าได้สามทางเลยครับ นี่ครับด้านข้างฮะ ด้านข้างฝั่งนี้น่าจะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ที่ทั้งหมดสิบไร่บ้านหนึ่งหลังครับ เนี่ยบ้านสีชมพูด้านในครับเดี๋ยวพาเข้าไปครับ อันนี้เป็นด้านหน้าถนนนะครับ ล็อกด้านหน้านี่ครับ เดี๋ยวมองภาพ มุมไกลหน่อยฮะนี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านต้องการขายครับ ทั้งหมดสิบไร่ครับ มีบ่อน้ำสองลูกครับ ทางเข้านี่ ด้านทิศเหนือออกตกเลยครับ นี่ครับบริเวณครับ อันนี้ใช้โดรนบินไม่ได้ครับ เพราะว่า จะเข้าที่ ชาวบ้านหลายแปลงครับเลยต้องเดินครับ เนี่ยครับทางเข้าครับ อยู่ติดถนนเลยครับด้านหน้าก็ติดถนนดำครับด้านข้างเป็น ท้ายซอยเข้าไปก็มีสวนยางด้วยครับด้านในนู่นครับ ทีนี้ก็บ้าน แกครับเนี่ยฮะ ก็ถือว่า ราคานี้คุ้มครับ ที่สิบไร่ครับ บ้านหนึ่งหลังครับ แถมให้หมดเลยฮะ สนใจที่แปลงนี้ก็โทรมาคุยกับผู้ใหญ่ได้เลยครับเบอร์โทรที่ อยู่ด้านหน้าเมื่อสักครู่เนี่ยครับ นี่ครับบริเวณบ้านครับ ร่มรื่นดีครับ ราคาก็โทรมาคุยกับผู้ใหญ่กันโดยตรงเลยนะครับ ผมก็ มีหน้าที่นะครับ มารีวิวให้ พี่น้องได้รับชมกันครับเนี่ยครับ นี่ครับก็บริเวณบ้านครับถือว่า ราคาก็ ผมว่าคุ้มมากครับบ้านหนึ่งหลังครับ เพราะว่าทุกวันนี้ ยกบ้านหลังหนึ่งก็ราคา หลักล้านนะครับ ส่วนใหญ่ครับขนาดหลังเล็กๆนะครับ อันนี้ซื้อที่ได้บ้าน อยู่ติดถนนด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปด้านหลังครับ เหมาะ ทำหลากหลายครับ ทำการค้าก็ได้ทำ เกษตรก็ได้ครับทำสวนทำอะไรพวกนี้ครับเพราะว่ามีสระน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับ อ่าครับเดี๋ยว สระเพิ่ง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 ขุดใหม่ใช่ไหมครับที่ผมดูแล้ว อ๋อมีปลาเยอะด้วย ซื้อที่ซื้อที่แถมปลาด้วยเนาะ <laughs> เออ อันนี้ต้นอะไรนี่ยายนี่ ลูกต้นต้นลูกอะไรนี่ อันเนี้ยครับ อ๋อชมพู่อะ ชมพู่มะเหมียวป่ะเนี่ย เหรอชมพู่อะไรไม่เคยเห็นเลย <laughs> ลูกแบบนี้ <laughs>
คุยผู้ใหญ่ยังเนี่ย
คุยคุยผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วครับ อ่า
เนี่ยมันยงชิดเนี่ยมันยงชิดถึงถอย
อ๋อมีมะยงหลายต้นเลยนะครับ
นี่ลิ้นจี
อืม รอบบ้านนี่ก็ ผลไม้เยอะเลย
พอถึงหน้าก็ตกแดง
อ๋อครับ <laughs> อันนี้ผู้ผู้ใหญ่ไป ไปไปธุระต่างจังหวัดเลยนะครับ นี่บริเวณเดี๋ยวพาเดินเข้าไป ด้านในนี่ครับ ภาพมุมสูงก็ ไม่เห็นนะครับเพราะว่า มัน ใช้โดรนไม่ได้เพราะว่ากลัวผิดกฎหมายครับเดี๋ยวกลัวโดน <laughs> โดนฟ้องชาวบ้านฟ้องเอามาออกอากาศนะ <laughs> นี่ครับ ที่สวยครับเป็นสี่เหลี่ยมเลยฮะ ซื้อที่ทำสวนทุเรียนอะไรได้ครับเพราะว่าแถวนี้ตอนตอนนี้เปลี่ยนมาทำเป็นสวนทุเรียนกันเยอะแล้วครับวิ่งเข้ามานะครับทาง ทางเกาะจันทร์เนี่ยครับ ผมวิ่งเข้ามาบ่อยครับเพราะว่ามีที่อยู่ที่นี่ด้วยครับ มาซื้อที่ดินอยู่ทางนี้ด้วยครับ ก็ว่าจะมาซื้อทำสวนเล็กๆน้อยๆเหมือนกันครับนะครับ นู่นนะครับแดนแกก็ดู มีต้นไม้ใหญ่ๆครับ ปลูกเป็นแดนไว้เลยครับล้อมหมดเลยฮะ อันนี้ เห็นผู้ใหญ่แกว่าคุยกับแกเมื่อก่อนนี้ครับ ปรับพื้นที่นี่ แกว่าจะทำเกษตรพอเพียงนะครับเนี่ยครับบริเวณนี้ครับ ปรับพื้นที่ปรับอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ปรับพื้นที่เสร็จก็นี่เลยฮะ สระครับสระอันนี้เพิ่งขุด เพิ่งขุดไปครับเนี่ยฮะ น้ำเต็มเลยครับหน้าฝนพอดี เห็นว่าไม่ถึงหน้าแล้งก็ น้ำไม่แห้งเลยครับ ขุดลงไปลึกครับ แต่ ลืมถามแกว่าขุดลงไปกี่เมตรครับแต่แกบอกว่าขุดลึกครับไม่น้ำไม่แห้งครับหน้าแล้งน้ำไม่แห้ง ที่ตอนช่วงเดือนเมษาเหน่งเมืองแกลงก็เข้ามาดูเหมือนกันครับ น้ำไม่ไม่ไม่แห้งนะครับ ลดไปไม่ไม่ถึงครึ่งบ่อเลยฮะ เนี่ยทำคันทำอะไร ล้อมหมดเลยครับ ทำคันน้ำก็ ฝั่งโน้นก็เป็น แกทำลำรางไว้ครับ ทำเป็นทางเอาไว้ครับ เดี๋ยวเดินไปกันนะวันนี้ดีหน่อยครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ปลูกมะพร้าวล้อมนะครับ ที่สวยครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยครับ ดูได้ทางเอกสารเลยครับสนใจก็โทรมาครับ เนี่ยครับเป็นทางถนนนะครับ ฝั่งนู้นถนนดำนะครับด้านหน้านู้นฮะ ถนนดำแล้วก็เป็นที่ของแกด้วยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ทางเข้ามาครับ เห็นแก ถมที่ครับ ถมด้านหน้าหมดแล้วครับสูงเลยครับเข้ามาข้างใน ข้างในแปลงเนี่ยครับเนี่ย อันนี้แกขุดเป็น ลำรางเอาไว้ครับจะทำ โคกหนองนาโมเดลครับ <laughs> เป็นที่ยอดฮิตกันอยู่ครับช่วงนี้ครับ เดินเหน่งเมืองแกลงเดินทางไป หลายๆที่ครับตอนนี้ทำกันเยอะมากครับโคกหนองนาครับโคกหนองนาโมเดลครับ อันนี้แกก็ขุดครับขุดทำเป็นรางเอาไว้เลยครับ เพื่อกักเก็บน้ำฮะ ที่ก็ยันไปนู่นเลยครับมันนะครับ ตอนขอบนู่นนะครับ ที่ติดถนนนะครับที่ติดถนนดำครับ ด้านหน้าถนนดำ ออกตกก็ ถนนหมดนะครับถนนล้อมเลยครับล้อมที่เลยครับสวยครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างครับ สนใจติดต่อมาครับ ติดต่อเบอร์ผู้ใหญ่ได้เลยครับ เดี๋ยว ช่วงท้ายผมจะลงเบอร์โทรเอาไว้ให้ อีก อีกครั้งนึงครับนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อมาช่องเหน่งเมืองแกงครับ ติดต่อมาสอบถามก็ได้ครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่หกสาม ห้าแปดสองสาม ครับ เบอร์เหน่งเมืองแกงครับ ตอนนี้ก็ รับงานทั่วไปครับ มีงานดีฝ่าไม่มีงานครับ ครับก็ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ที่สวยมากครับ เข้ามาดูที่ก่อนได้เลยครับ เข้าสนใจก็ติดต่อ ทักทายเข้ามาครับ เข้ามาดูที่ได้เลยครับ การันตีครับว่าแปลงนี้สวยครับ เพราะว่าติดถนนใหญ่ด้วย แล้วเป็นผืน ที่สี่เหลี่ยมด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเหน่งเมืองแกงก็จบกับที่ผู้ใหญ่เท่านี้นะครับ ผมขอบคุณครับ